สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตูมตามเบต้านะฮะก็ เอ่อเป็นคลิปแบ่งปันนะครับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ ในการแบ่งปันนะ ก็มาชมตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะอันนี้ราคา แปดสิบ บาทนะครับ เป็นปลาฮาล์ฟมูนนะครับฮาล์ฟมูน ตัวสีน้ำเงินหางแดงนะครับ ตัวไปนะครับ ตัวต่อไป ตัวที่สองครับ ราคา แปดสิบ บาทเช่นกันนะครับ ตัวนี้ลำตัวเป็นดำน้ำเงินนะครับ หาง สีแดงขอบดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินสีของตัวปลานะครับ เป็นฮาล์ฟมูนนะฮะ ค่าค่าขนส่งนะครับ เหมาเหมานะครับ ลูกค้าจะซื้อกี่ตัวก็ แปดสิบ บาทนะครับ เราไม่บวกเพิ่มนะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อปลานะครับ ก็ ติดต่อ inbox เข้ามานะครับ หรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ ไอ ดี จะเป็น แอท แปดสามศูนย์ นะครับ ดี อี เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สามนะครับ ราคา แปดสิบ บาท เป็นฮาล์ฟมูนนะฮะ ตัวนี้จะเป็น super red เข้ากับ red cop นะครับ red cop นะครับ ก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ ราคา แปดสิบ บาทเช่นกันนะครับ ตัวนี้ สีและทรงนะครับ สวยนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาท แต่ถ้าหากว่าตัวเขาโตกว่านี้ ผมจะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เนาะ อันนี้ผมใส่ราคาไป แปดสิบ บาทเท่านั้นนะ เนาะ เป็นเกรดเลี้ยงสวยงามนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สั่งซื้อปลากับเราไปแล้วนะครับ ติดขัดติดปัญหาเรื่องอะไรนะครับ ทักเข้ามาคุยนะครับ กับผมได้เลยนะฮะ เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ห้านะครับ ราคา หกสิบ บาท ก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ค่าจะส่งเหมาๆนะครับ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ จะซื้อกี่ตัวก็ แปดสิบ ครับ ไม่บวกเพิ่มนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ จุดเด่นของเขานะครับ อยู่ที่ตรงหางนะครับ หางจะ เป็นหางใสนะครับ แล้วก็มีจุดสีแดงนะครับ ตัวนี้ในคอกนี้นะครับ มาหลุดมาได้ประมาณสามถึงน่าจะประมาณสามตัว นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้แบ่งไปที่หกสิบนะครับแต่ถ้าโตกว่านี้เครื่องใหญ่กว่านี้นะครับน่าจะแตะที่แปดสิบหรือหนึ่งร้อยนะฮะ ตัวนี้เป็น ฮาล์ฟมูนเหมือนกันนะครับ สีดูที่สีนะครับผมไม่ได้ปรับ สีของกล้องนะครับอันนี้คือสีธรรมชาติของปลานะฮะ นะครับอันนี้แปดสิบบาทนะครับ ถ้าหางโตกว่านี้นะครับตัวโตกว่านี้นะครับ แตะที่หนึ่งร้อยแน่นอนนะฮะ มีตัวเมียนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ตัวเมียไป ลองหัดเพาะดูนะครับเรามีตัวเมียให้ทุกตัวนะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นฮาล์ฟมูนนะครับ ลำตัวเป็นสีน้ำเงินส่วนหางจะออกเป็นสีครามนะครับสีครามๆหน่อยนะครับอมแดงเนาะ ใครชอบแนวนี้นะครับลองเอาไปเลี้ยงต่อฟอร์มต่อนะครับ หางจะออกเป็นแบบ พวงกุหลาบนะครับ ลองดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เก้านะครับลองดู ตัวนี้เป็นตัวจะออกสีชมพูขาวอมชมพูนะครับหางจะออก ชมพูส้มนะครับประมาณนี้นะ ลองดูนะครับส่วนตัวเมียไม่เกี่ยวนะครับตัวเมียผมเอามาล่อตัวผู้เฉยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่หกสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้ตัวเมียด้วยก็แบ่งให้ราคาถูกๆครับหกสิบบาทเหมือนกัน นะครับ ปกติแล้วฟาร์มใหญ่ๆทั่วไปเขาจะไม่แบ่งตัวเมียนะครับ เนาะ ตัวนี้เป็น red cop ครับเป็น half red cop นะครับตัวนี้อายุอยู่ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับยังไม่ถึงสี่เดือนนะ ก็ ลำตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ นะครับรวมหางนะรวมหางนะ อันนี้ราคาแบ่งให้ถูกๆนะครับหกสิบบาทนะครับ เครื่องอาจจะมีตำหนินะครับถ้าหากว่าไม่มีตำหนิผมจะเคาะไปที่แปดสิบละนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น ลำตัวจะเป็น สีขาวนะครับ copper นะครับ white copper นะครับส่วนหางจะเป็นสีแดงนะ เป็นสี rose นะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท แปดสามศูนย์นะครับ demrr ตัวต่อไปนะครับเป็น half สีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สิบสองนะครับราคาหกสิบบาทนะครับ รอบนี้ไม่มีงานคู่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ตัวเมียนะฮะก็ ทักเข้ามาแจ้งได้เลยว่าผมต้องการตัวเมียเพิ่มนะครับถ้าเป็นฮาล์ฟมูลผมคิดเพิ่มตัวละหกสิบบาทนะครับตัวเมียนะ เนาะ ก็จริงๆตัวเมียผมก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ส่วนมากก็ ลูกค้าจะซื้อไปเป็นคู่นะฮะ อ่าตัวนี้อีกตัวนึงนะครับอีกตัวนึง อันนี้ก็สวยนะครับคมนะครับ อันนี้เกรดมาตรฐานเลยนะฮะก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้นะครับอันนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะฮะ ราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นตัวเบอร์นะเบอร์จริงๆเบอร์มันเป็น เป็นปลาตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะจะเอาไว้ท้ายไลฟ์นะครับแต่ทีนี้มัน ไม่รู้ผมตัดต่อยังไงนะครับขยับมาอยู่ ตัวที่สิบสองแทนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สิบสามครับ ราคาหกสิบบาทนะครับเป็น half moon นะ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้ง half moon แล้วก็มี half หูช้างนะครับจะอยู่ท้ายๆนะครับเนาะ ก็ลองก็ดูไปเรื่อยๆนะครับอดทนดูไปเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่ อยากจะได้ half หูช้างนะฮะ สวยเหมือนกันแน่นอนครับรับประกัน นะครับ เรามีเคลมประกันเคลมนะครับเคลมคืนเงินลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วตายระหว่างจะส่งนะครับมีปัญหาในระหว่างจะส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราเคลม เอ่อ ส่งตัวใหม่ไปให้ดีกว่าเนาะ ส่งตัวใหม่ไปให้ดีกว่า นะครับ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นการคืนเงินก็ได้นะครับเดี๋ยวผมคืนเงินให้ก็ได้ นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสีสวยทรงสวยนะครับแต่หางมีตำหนินะฮะ เนาะ กัดกันอยู่ในบ่อนะครับ ตัวนี้เป็น super red นะครับ super red หางยาวนะครับเป็น half super red นะ เอ่อราคาแปดสิบบาทนะครับทรงสวยๆเลยนะครับตัวนี้เอาไปฟอร์มอีกสักนิดนึงเนี่ย หางกลางใหญ่แน่นอนนะครับ ปลาเนี่ยนะครับ อาหารที่ผมให้กินนะครับบางวันนะครับส่วนมากผมจะให้เป็นไรแดงนะครับผสมกับไข่ตุ๋นนะฮะ แต่ส่วนไข่ตุ๋นจะน้อยกว่าไรแดงนะครับ สองต่อหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ถ้าหากวันไหนผมขี้เกียจนะครับไรแดงไม่มีหรือมีน้อยผมก็จะให้เป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดก็จะเป็นอาหารเม็ดจิ๋วนะ เอ่อตัวนี้นะครับออกเป็น rose gold นะครับอ่าเป็น rose tail นะครับสี rose นะ เบอร์สิบหกนะครับราคาแปดสิบนะครับจริงๆผมจะใส่ร้อยไปแล้วนะครับแต่ว่า อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะแบ่งปันก็เลยให้ที่ ราคาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ ผมให้หกสิบบาทนะครับเป็นเหมือนปลาตัวเมื่อกี้เลยนะฮะ สีเหมือนกันเลยนะครับแต่อาจจะ หางจะมีตำหนินิดนึงนะครับแต่ก็ยังสวยนะครับ สามารถโตได้อีกนะครับ ถ้าสนใจก็รีบจับจองและได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าช้าหน่อยจะไม่ทันคนอื่นเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น super red นะครับเหมือนเดิมนะฮะ half moon ตัวที่สิบแปดนะครับราคาหกสิบบาท อี พี สี่สิบสี่ นะครับ ก็มีทั้งหมด สามสิบเก้า ตัวนะครับ ตอนนี้ก็มา สิบแปด นะครับ มา สิบแปด ละ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ อ่า ตัวนี้มาตัวที่ สิบเก้า นะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ฟมูนนะฮะ ไอ้ฮาร์ฟหูช้างนะครับ ฮาร์ฟหูช้าง ดูนะครับ ดูนะ อันนี้ก็รุ่นอายุไล่ใกล้เคียงกันนะครับ กับไล่กันมาเลยครับ กับตัวฮาร์ฟมูนนะ นะครับ เนาะ สวยๆเลยนะฮะ ทักมาได้นะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นฮาร์ฟหูช้างนีโม่นะครับ เป็นสายใหม่ที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็เพิ่งจะ เอฟ หนึ่ง นะครับ เพิ่งจะ เอฟ หนึ่ง ก็มาดีแล้วนะครับ หูใหญ่นะครับ สีเข้าแล้วนะฮะ ก็ตัวนี้เสียดายตัวเมียมีน้อย ผมไม่แบ่งนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้ตัวผู้ไปเลี้ยงก่อนนะครับ เอาไปก่อนนะฮะ ก็ทักมานะครับ ผมให้ราคา หกสิบ บาทนะครับ ต่อไปตัวที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นหูช้างสีชมพูนะครับ สีชมพูนะ นะครับ ตัวจะออกสีชมพู หางจะออกส้มๆแดงๆนะฮะ ในรอบต่อไปได้สีชมพูเต็มตัวแน่นอนครับ ตัวเมียมีนะครับ สำหรับใครอยากได้ตัวเมียนะครับ ราคาในแบ่งนะครับ แบ่งตัวเมียอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาท ตัวต่อไปครับ ตัวที่ ยี่สิบสอง ตัวนี้ก็จะเป็นหูช้างเหมือนกันนะครับ แต่เครื่องจะเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ก็ลองถ้าสนใจก็ลองทักกันมาดูนะครับ ตัวนี้ตัวจะออกเป็นสีแดงนะฮะ ออกเป็นสีแดงนะฮะ หัวดูที่ตัวหัวนะฮะ หัวจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวต่อไปเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ปแดงเหมือนกันนะฮะ ฮาร์ปแดง ต่อไปผมจะพัฒนาเป็นหูช้างนะครับ Super Red นะครับ ผมเริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มเข้าแล้วนะครับ เป็น เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ชุดแรกยังนับ F ไม่ได้นะฮะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ราคา แปดสิบ บาท ตัวนี้ทรงมาสวยนะฮะ ราคาค่อนข้างสูง ถ้าตัวโตกว่านี้นะครับ อายุครบ สี่ เดือนนะครับ หรือ สี่ เดือนครึ่งเนี่ย หางเริ่มใหญ่กว่านี้นะฮะ ราคาทะลุไป หนึ่งร้อย แน่นอนนะครับ ปกติผมจะเลี้ยง เลี้ยงให้ ตัวเขาใหญ่แล้วค่อยมาแบ่งในราคาที่สูงนะครับแต่ทีนี้มันเยอะนะครับปลามันเยอะก็เลยทยอยแบ่งกันนะครับ อันนี้ก็เป็น อยู่ในคอกเดียวกันนะครับอยู่ในคอกเดียวกันกับ หูช้าง ฮาร์ปหูช้างนีโม่นะครับ เนาะแต่ได้มาเป็นแบบนี้นะครับได้มาเป็นแบบนี้ นะ ใครที่สนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงก็ทักเข้ามาได้นะครับไม่มีตัวเมียนะครับแจ้งก่อนไม่มีตัวเมีย รอบหน้ามีแน่นอนแต่รอบนี้ไม่ขอแบ่งนะครับขอให้เลือดมันดีกว่านี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทรงสวยได้หมดนะครับ อันนี้ หัวแดงตัวเป็นสี ออกคามนะครับสีคำคามนะ หางแดงขอบขาวนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทเบอร์ยี่สิบหกนะครับสนใจรีบทักมาเลยนะฮะ เนาะ สนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ Facebook นะครับเป็น Facebook ตูมตามเบต้านะครับถ้าจะเป็น ช่องทาง ไลน์ ก็จะเป็น ไลน์ แอท แปดสามศูนย์ demrr นะครับ อันนี้ เครื่องสวยใหญ่นะครับแต่ทีนี้หางมันเริ่มมันบางๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยใส่ราคาไปที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทเท่านั้นแต่สวยแน่นอนหางใหญ่นะครับ เนาะอาหารที่ให้นะครับจะเป็นพวก ลายแดงหนอนแดงนะครับหรือไส้เดือนน้ำได้หมดเลยนะฮะหรือจะเป็นไข่ตุ๋นก็ได้แต่ให้กินเยอะไม่ได้นะฮะ แล้วก็ อาหารเม็ดจิ๋วนะครับอาหารเล็กเม็ดเล็กนะฮะให้ไม่ต้องให้เยอะนะฮะเม็ดเล็ก นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ตัวที่ยี่สิบแปดนะครับตัวที่ยี่สิบแปด นะครับราคาแปดสิบบาทนะฮะ เนาะคลิปนี้ก็ดูกันไปยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะฮะสวย จริงๆผมจะใส่ร้อยแล้วนะแต่ผมแบ่งปันนะครับแบ่งปัน เนาะ ตัวนี้เบอร์ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า แบ่งไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจรีบจับจองได้เลยนะฮะ สวยแน่นอนครับมีประกันนะครับถ้าหากส่งไปแล้ว ปลาเสียหายนะครับไม่รอดเรา เคลมคืนเงินนะครับหรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับเนาะ มีสองทางเลือกให้ลูกค้าเลือกนะฮะ แต่เงื่อนไขคือ ลูกค้าจะต้อง เอ่อ ถ่ายคลิปวิดีโอให้เราด้วยนะฮะ อันนี้เป็น หูช้างลาเวนเดอร์นะครับหูช้างลาเวนเดอร์หางยาว นะครับ ราคาแปดสิบนะครับราคาแปดสิบทักมาได้เลยนะครับมีตัวเมียนะครับมีตัวเมียใครที่อยากได้ตัวเมียนะครับแบ่งในราคาแปดสิบทุกตัวนะครับเนาะรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยคอกที่แล้วนะลูกค้ามาซื้อตัวผู้กับผมเนี่ยประมาณสิบตัวแต่เหมาตัวเมียไปสามสิบกว่าตัวเพราะตัวเมียมันสวยนะครับเนาะตัวนี้เป็นฮาร์ฟสีชมพูนะครับแบ่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับในราคาแปดสิบหางสวยนะครับเนาะหางสวยนะครับอันนี้ฮาร์ฟสีชมพูเนี่ยมีเยอะครับมีเยอะแต่ผมคัดขึ้นฟอร์มช้าเกินไปกัดหางกันเองนะครับแบ่งสวยๆได้ไม่ถึงสิบตัวนะครับที่เหลือหางขาดแต่ก็สามารถเลี้ยงได้ให้หางมันงอกได้ครับราคามันก็ต่ำลงเนาะมันก็ต่ำลงอยู่ในราคาสี่สิบบ้างห้าสิบบ้างหกสิบบ้างนะครับใครที่สนใจตัวตัวหางขาดทักมาได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับชอบก็เอานะครับชอบก็สั่งไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับตัวต่อไปนะครับตัวที่สามสิบสามตัวนี้นะครับหูช้างนะครับน้ำเงินครามขอบหางสีขาวนะครับท้ายๆจะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะฮะตัวนี้แปดสิบบาทปลายังเด็กอยู่นะครับขนาด สองจุดสาม สองจุดสี่ นะครับอันนี้คือทั้งหางนะสวยครับเอาไปเลี้ยงต่อนะครับตัวที่สามสิบสี่ครับแปดสิบเหมือนเดิมเหมือนกันนะเนาะน้ำเงินครามนะครับน้ำเงินครามนะฮะมีน้อยนะครับหลายๆฟาร์มทำจะมีน้อยนะที่จะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ก็มีนะครับมีฟาร์มที่เขาทำแบบนี้ก็มีอยู่นะครับแต่อันนี้ผมผสมเองนะแปดสิบบาทเท่านั้นครับทักมาได้เลยถ้าซื้อนะครับถ้าใครรับเยอะนะครับซื้อเยอะผมก็จะมีปลาแถมให้นะฮะนะครับสั่งสามตัวแถมหนึ่งตัวนะครับสั่งห้าตัวแถมสองตัวเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเนาะโอเคค่าขนส่งเหมาเหมาแปดสิบบาทเท่านั้นครับจะแถมจะอะไรก็อยู่ที่แปดสิบนะครับเนาะถ้าใครที่ดูนะครับดูถึงท้ายคลิปนะครับท่านซื้อเยอะก็แถมเยอะนะครับหรือซื้อสามตัวแถมตัวเมียหนึ่งตัวได้นะครับซื้อห้าตัวแถมตัวเมียสองตัวได้นะครับหรือจะซื้อสามตัวแถมตัวผู้หนึ่งนะครับแถมตัวผู้อีกตัวหนึ่งก็ได้ซื้อห้าตัวแถมตัวผู้หนึ่งตัวแถมตัวเมียหนึ่งตัวก็ได้นะครับเลือกได้เลยนะฮะ โอเคเนาะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นตัวที่สามสิบเจ็ดนะครับ เนาะ ฮาฟสีแดงนะครับอาหูช้างสีแดงนะ เออ สวยนะครับ ท้ายๆคลิปจะสวยนะฮะ เครื่องมาเต็มนะครับตัวนี้แปดสิบบาทนะครับ คลิปนี้นะครับผม ลงผมจะลงวันที่เอ่อ สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมหกหก นะครับ ก็ส่งได้ทุกวันนะครับปลาเนี่ยสามารถส่งได้ทุกวันนะครับ ถ้าท่านสั่งเกินช่วง บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับผมจะจัดส่งให้ท่านพรุ่งนี้วันถัดไปนะครับเช้าวันถัดไปเนาะอันนี้นะครับ ตัวที่สามสิบแปด น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของของคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ